หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของอาคารคือบันได ซึ่งเป็นทั้งทางสัญจรและส่วนหนึ่งของโครงสร้าง แต่การออกแบบบันไดนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องคำนวณแรง การรับน้ำหนัก และออกแบบเหล็กเสริม วันนี้เราจะมาดูว่า CYPECAD Stair Module จะช่วยวิศวกรออกแบบบันไดได้อย่างไร CYPECAD สามารถวิเคราะห์และออกแบบบันไดทั้งแบบตรงและแบบโค้ง ได้อย่างอัตโนมัติ แล้วส่งแรงกลับไปยังโครงสร้างหลัก หลักการทำงานคือใช้วิธี Finite Element Method เพื่อวิเคราะห์บันได โดยโปรแกรมจะคำนวณจาก Dead Load และ Live Load โปรแกรมจะทำการแปลงน้ำหนักส่งต่อไปยังโครงสร้างหลักอย่างถูกต้องตามหลักวิศวกรรม วันนี้เราจะมาดูตัวอย่างการออกแบบบันไดกันนะคะ เริ่มจากการสร้างบันไดโดยเลือกที่ New Stair Core จากนั้นกำหนดค่าพื้นฐานเช่น ความกว้าง Tread ความสูง Riser และโหลดต่างๆ ใน CYPECAD ผู้ใช้งานสามารถเลือกได้หลายรูปแบบ เช่น บันไดทางตรง บันได 2 ชั้นพร้อมชานพักหักกลับ บันได 3 ชั้นพร้อมหักมุม 90 องศา บันไดโค้ง หรือบันไดผสมตรงกับโค้ง แม้แต่บันไดที่มีหลายชั้นต่อเนื่องโปรแกรมก็สามารถสร้างและวิเคราะห์ได้ กำหนดข้อมูลของบันไดเพิ่มเติม โปรแกรมจะคำนวณขนาดของบันไดมาให้ค่ะ จากนั้นวางตำแหน่งบันไดในโมเดลได้เลย ตรวจสอบโมเดล 3 มิติ จากนั้นทำการวิเคราะห์ หลังจากวิเคราะห์เสร็จ CYPECAD จะแสดงรายละเอียดเหล็กเสริมของบันได สามารถที่จะดูการเสียรูปใน 3D ได้ทันที พร้อมทั้งแบบก่อสร้างที่โปรแกรมจัดทำให้อัตโนมัติ
ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ครั้งนี้เลือกเป็นบันไดทางตรงบ้าง ทำเช่นเดิมโดยกำหนดขนาดและน้ำหนักที่ต้องการลงไป ตำแหน่งวางที่ต้องการในแปลนโมเดล จะเห็นว่าในโมเดล 3 มิติ ปลายบันไดจะถูกถ่ายแรงไปยังคานแล้วเรียบร้อย ซึ่งจะเห็นแนวเส้นสีเหลืองที่เป็นน้ำหนักของบันไดที่ถูกถ่ายมายังคานที่รองรับ หลังจากวิเคราะห์โครงสร้างจะได้โมเดลการเสริมเหล็ก แบบรายละเอียด ซึ่งสามารถแก้ไขขนาดเหล็กเสริมตามต้องการได้ มีปริมาณงานเหล็กเสริมและจัดทำเป็น Shop Drawing แบบอัตโนมัติ สามารถสั่งปริ้นหรือส่งออกไฟล์เพื่อทำการร่วมกับโปรแกรมอื่น ๆ ได้อีกด้วย นี่เป็นตัวอย่างการส่งออกเป็นไฟล์ DWG ซึ่งเป็นไฟล์ที่สามารถปรับแก้ไขและใช้งานได้จริง นอกจากนี้ยังมีรายการคำนวณแบบครบถ้วนให้ด้วยนะคะ สรุปแล้วจุดเด่นของ CYPECAD Stair คือ ออกแบบบันไดตรงโค้งได้หลายรูปแบบ วิเคราะห์ด้วย Finite Element อย่างแม่นยำ เชื่อมโยงกับโครงสร้างหลักอัตโนมัติ ออกรายงานและแบบก่อสร้างได้ครบถ้วน เรียกได้ว่าครบทั้งการคำนวณและการสื่อสารงานวิศวกรรม ถ้าคุณชอบคอนเทนต์ด้านวิศวกรรมแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการออกแบบโครงสร้างและซอฟต์แวร์ CYPE นะคะ